สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ แม่จ๋าจะไปสำรวจที่ สำรวจห้างสำรวจ เอ่อ ความเป็นอยู่ที่เมืองไทยในขณะนี้นะคะ แต่จะไปโลตัสศรีนครินทร์นะคะทุกคนนะ ตอนนี้แม่จ๋าเดินออกจากตึก ถึงจะเดินออกจากตึกจากห้องเราก็ต้องปิด ตอนนี้ใส่แมสสอง สองชั้นนะคะเพื่อนๆ ที่ตึกนี้เขาก็มีที่วัด อุณหภูมิที่วัดไข้ เอ่อ เหมือนที่ห้างทั่วไปนะคะทุกคน โอเคค่ะ คือเราว่าเราจะไปกิน เอ็ม เค นะคะ ดูนะว่าที่ห้างเขาเปิดไหมให้นั่งไหม เดี๋ยวคอยดูกันนะคะทุกคน มีเจลไปด้วยนะคะ ต้องมีพก ทุกอย่าง แมสต้องปิดสองชั้น กันไม่ให้ เอ่อ เชื้อโรคเข้าจมูกเรานะคะ แล้วทีนี้ ออกจากบ้าน แมสก็ต้องเตรียมไปสองอันนะคะ ถ้าใกล้ๆ ถ้าไกลๆน่ะ ต้อง เตรียมไว้เยอะหน่อย นี่วัดไข้นะคะทุกคน ตึกเขาก็มี จำเป็นต้องไปซื้อของ โอเคค่ะเพื่อนๆ ไปไหน
โลตัส
ไปทำไม
กินข้าว
กินอะไร
สุกี้
เอ็ม เค
เค
อืม ดูคนน้อยๆ ถ้าคนเยอะไม่มานี่คนน้อยมาก ปกติวันหยุดคนเดินเยอะ แต่คนน้อยแบบนี้ก็คือแบบ ต้องระวังตัว ไม่ต้องเดินชนใคร เพราะเขาระวังเรา เราก็ระวังเขา คนน้อยมาก จะเดินเข้าห้างนะคะ เราก็ตาม ระบบ ของห้างค่ะ ระบบระเบียบของห้างที่เขาจัดไว้นะคะทุกคน อันนี้ก็ทิ้งระยะห่าง เอ่อ ห่างๆไว้นะคะ ไม่ต้องเดินไปเบียดใครหรือไป ชิดใครให้มาก เขาระวังเรา เราระวังเขา เป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะคะ แล้วเราก็ต้องลงชื่อตามระเบียบของห้างเขาจัดไว้นะคะทุกคน ชื่อจุ๋มด้วยนะ
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า โลตัสขอความร่วมมือลูกค้าทุกท่านตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าบริเวณสาขา
ตอนนี้ฟู้ดคอร์ทก็ไม่ให้นั่งแล้วนะคะทุกคน ก็เลยต้องซื้อกลับไปกินที่บ้าน เขาเรียกขนมอะไรพี่
อันนี้สตรอเบอรี่สด
อ๋อ อ๋อสตรอเบอรี่สด อ่าอันหนึ่ง เอากล่องหนึ่งนะ เก้าสิบบาท ตอนนี้ โลตัสก็เก็บไม่ให้นั่งนะคะ เงียบเหมือนป่าช้าเลยค่ะ นะคะ ก็สั่งไปกินไหนป้าได้อะไร โอ้ยสเปรย์ กล้วยพับ แล้วก็ซื้อน้ำ จุ่มน้ำอะไร
ชานม
ชานม เงียบมากเลยทุกคนอันนี้เรามาถ่ายให้ดูสถานการณ์ในเมืองไทยนะคะเพื่อนๆต่างประเทศ พี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอา นี่คือโลตัสศรีนครินทร์นะคะ ตอนนี้เป็นแบบนี้แล้วนะคะเขาไม่ให้นั่งตรงนี้ฟู้ดคอร์ท ไม่ให้นั่งแล้วค่ะคือ ให้ซื้อกลับไปกินที่บ้านค่ะ ออกซิเจนค่ะถอดแป๊บหนึ่งตรงนี้ไม่มีคนนะคะ ทำไมถึงกล้าถอดไม่มีคน ไม่มีคนค่ะ
ไปโลตัส
ไปโลตัสเขาไม่ให้นั่งกินเขาเก็บเขาอะไรหมดสรุปเอ็ม
นั่งกินไม่ได้นะคะทุกคนต้องซื้อมากินนะคะต้องซื้อ
เค ที่ว่าจะไปกินก็คือเขาไม่ให้นั่งนะคะทุกคน
อ๋อ อย่านั่ง
ให้ซื้อกลับมากินเราก็เลยไปซื้อขนมนี้มากินค่ะ
น่ากินมากเลยนะคะเนี่ย
บางที เอ็ม เค เรากินบ่อยแล้วก็ไม่อยากจะกินก็ซื้อขนมมากินนะคะก็ซื้อบางอย่างกลับมากินที่ห้อง
โอ้ ยเป็นตาแซ่บแท้ นี่อื้อหือ
นะคะทุกคน
ไส้เยอะมากเลยจ้า
แล้วก็ คือตอนนี้ทุกอย่างสถานการณ์เปลี่ยนเปลี่ยนเพราะตอนนี้อยู่
แม่จะกินให้ดูนะจ๊ะ
พื้นที่เสี่ยงค่ะ ที่ไปนะก็คือไปซื้อของนะคะแล้วที่แม่เปิดแมสน่ะคือตรง
อร่อยมาก ใช่เลย
ออกมาตรง outdoor ที่เขา ไม่มีเขาเก็บที่ขายของอะไรแล้วอย่างเงี้ยค่ะ อร่อย อืม อืม อร่อยเพื่อน อืม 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 มีแป้ง อืม มันเป็นแป้ง นี่ค่ะ อร่อยมาก นี่กินสีฟ้าทุกคน อือหือ อืม เปรี้ยวๆหน่อย อืม ตอนนี้แม่จ๋าก็กลับแล้วค่ะ ตรงนี้ตรงที่แม่จ๋าเดินมาแล้ว คือเปิดแมสเพราะว่าตรงนี้ไม่มีที่ขายของไม่มีคนมีแต่ลุงกับ